เปี้ยน สนับสนุนโดย เอ ไอ เอ Universal Life กรมธรรม์ที่ยืดหยุ่นให้คุณปรับเปลี่ยนได้ทุกช่วงเวลาของชีวิต Mitsubishi Lancer อี เอ็กซ์ ใหม่
ถึงเวลาลงมือทำภารกิจแล้วล่ะ โอคามุระกลับมานั่งเตรียมแบบแปลนอยู่ที่บริษัทของเขา นี่ก็คือแบบแปลนที่เขาคำนวณเอาไว้นั่นเอง ซึ่งเขาวัดอย่างละเอียดมากๆ มีจุดทศนิยมถึงสองตำแหน่งด้วยล่ะค่ะ
ครับผม ผมจะเริ่มจากตรงนี้นะครับ เดี๋ยวพอทำออกมาแล้วมันจะต้องเป็นแบบสามมิติครับ ผมเลยต้องคิดแยกชิ้นส่วนทีละชิ้นทีละชิ้นแล้วก็ทำเป็นแปลนออกมาเพื่อความละเอียดครับ
แบบแปลนที่เขาวาดออกมาละเอียดมากเลยล่ะค่ะ เพราะในการทำผลงานแต่ละชิ้น โอคามุระจะพิถีพิถันอย่างมากๆ ในเรื่องของโครงสร้าง คราวนี้เขาก็เดินไปที่พิพิธภัณฑ์ ยู เอฟ โอ เพื่อจะลงมือทำผลงานจริง วัสดุที่ใช้ก็คือกระดาษลูกฟูกชนิดแข็งนั่นเอง
เอ้ยกรีด เอ้ย
เขาใช้คัตเตอร์กรีดเส้นเพื่อจะแยกเป็นชิ้นส่วนต่างๆตามแบบแปลน โดยการกรีดแบบ freehand ไม่ต้องวาดเส้นเอาไว้ก่อนนะคะ
แบบนี้ครับกรีดลงไป
เขาตัดชิ้นส่วนที่ขนาดเท่ากันเป๊ะออกมาเตรียมไว้หลายชิ้นด้วยกัน จากนั้นก็นำออกไปวางเรียงไว้ด้านนอกเพื่อทำการลงสี เป็นความพิถีพิถันตามแบบฉบับของโอคามุระนั่นเองล่ะค่ะ
ชื่อจริงผมชื่อนายละเอียดครับวันนี้ผมจะต้องทำ ยู เอฟ โอ แต่จะให้เป็นสีน้ำตาลมันก็คงจะดูไม่เหมาะนะครับก็เลยต้องทาสีเทา แบบนี้นะครับ
โอคามุระนำชิ้นส่วนต่างๆกลับมาที่เดิมเพื่อจะนำมาประกอบเข้ากับเสาต้นใหญ่ตรงกลางห้องจัดนิทรรศการ
ต้องเล็งก่อนครับผมชื่อนายละเอียด โอเคครับวางเลยครับวางเลย อย่างนั้นครับ
ชิ้นส่วนที่ตัดแบบ freehand ขนาดเข้ากันพอดีแบบเป๊ะๆสมแล้วที่เป็นแชมเปี้ยนจริงๆเลย
อ๋อละครับอันนี้เดี๋ยวยกขึ้นหน่อยได้ไหมครับยกขึ้นค้างไว้นะครับค้างไว้ครับ
อ๋อได้ครับได้ยกขึ้นนะครับ
ครับ
จะได้เมื่อย
เออเออผอก็ยกด้วยนะครับ
ช่วยกันครับ
โอ้โห
อ่าค่อยๆนะ
โอคามุระนำกระดาษเข้าไปเสียบกั้นไว้ตรงกลางเพื่อแยกแผงกระดาษออกจากกัน และวิธีการนี้เองที่จะเป็นวิธีการสำคัญในการสร้าง ยู เอฟ โอ ขนาดใหญ่ยักษ์ลำนี้ล่ะค่ะ
ผอเมื่อยไหมครับผอ
เอ๊ะแต่ดูเหมือนจะมีอะไรติดขัดกันนะเนี่ย
ผมสงสัยครับเดี๋ยวก่อนครับ
อะไรครับ
อันนี้มันเป็นอะไรกันเนี่ยเอ
เกิดเกิดอะไรครับเกิดอะไรครับ
้ย
สงสัยว่าจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นซะแล้วล่ะ
มันดันไม่เข้านะครับ
เอาเอาเหรอครับมันเป็นเพราะอะไรเอาหนืดฮะเกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
สีมันหนืดครับ โอ้ยสีมันทนไม่ได้ครับโอ้ย
โอ้ตายแล้ว
โอ้ย
อ้าวค่อยๆฮะค่อยๆ
โถแย่จริงเลย โอ้ย
เพราะอะไรเนี่ย
คือผมไป ทาสีเข้านะครับกระดาษมันก็เลยไม่ลื่นนะครับก็เลยเสียบเข้าช่องลำบาก
ชิ้นส่วนต่างๆที่ถูกทาสีทำให้กระดาษชั้นนอกพองออกเล็กน้อย โอคามุระจึงต้องใช้ลูกกลิ้งกลิ้งทับให้พื้นผิวเรียบขึ้น
ดันครับ
คราวนี้ก็จะลองเสียบเสาเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ได้ไหมครับ
เดี๋ยวครับโอ้ เหนื่อยเลยครับ
ไม่เป็นไรครับใจเย็น
โอ้ยโอ้ย
ผมจับไปแล้วผมจับไปแล้ว
โอเคได้แผ่นหนึ่งแล้วครับ
เอาค่อยชั่วหน่อย
โอเคเข้าไปแล้วครับ
เออดีครับดีครับ
เข้าแล้วครับโอ้โห ตอกไปหลายปึก
ต้องให้กัมพูช่วยไหมฮะ
โอเคครับเดี๋ยวเรียกคุณกนกมาช่วยด้วยก็ได้ครับ โอ้โห เรียบร้อยได้แผ่นหนึ่งแล้ว
โอ้
โอ้
ผอจะเป็นลม
กว่าจะเสียบได้ครบนี่คงต้องเหนื่อยไม่ใช่เล่นๆเลยนะครับ
และแล้วโอคามุระและผู้ช่วยก็ต้องช่วยกันเสียบเสาทั้งสามสิบแผ่นเข้าตามช่องที่เตรียมเอาไว้ ขั้นตอนนี้ใช้เวลาไปไม่น้อยเลยนะเนี่ย
เริ่มเหนื่อยแล้วครับ
เออนั่นน่ะสิ
มือไม่ไหวแล้วครับเดี๋ยวผมใช้ค้อนตอกกันดีกว่า
น่าใช้ตั้งนานแล้ว
เพิ่งคิดได้ครับ
โอ้ย
โอ้ โอ้
ในที่สุดโอคามุระก็เสียบเสาทั้งสามสิบแผ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ยู เอฟ โอ ของเขาเริ่มจะดูเป็นรูปเป็นร่างขึ้นแล้วล่ะ เก่งจริงๆเลยนะเนี่ย
คือว่ากระผมใช้วิธีเสียบเสาเอาไว้ถี่ๆนะครับเพื่อเอาไว้รับน้ำหนักถึงเด็กๆจะขึ้นไปยืนหลายๆคนก็รับน้ำหนักไหว
เอาเอาช่วยหน่อย
คราวนี้เขาก็จะนำชิ้นส่วนอย่างอื่นมาประกอบเข้าไป
ครับ
เสียบลงไปครับ โอเค
และที่เสร็จออกมาก็คือบันไดขึ้น ยู เอฟ โอ นั่นเอง
อ๋อท่านผอเชิญครับ
เออเดี๋ยวสิมาโถ
ส่วนอีกด้านหนึ่งเขาก็ทำอะไรอย่างหนึ่งเอาไว้เพื่อเอาใจเด็กๆและเป็นการทำงานที่ต้องพิถีพิถันอย่างมากๆต้องเสียบลิ่มเอาไว้ให้แน่นหนาเพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้เด็กๆเล่นได้อย่างสบายใจ เมื่อทำเสร็จแล้วก็นำมาประกอบเข้ากับ
ความ
ยู เอฟ โอ ค่ะ
โอเคเรียบร้อยครับประกอบ
เอาค่อยๆเอาเข้าไป
นี่เขาประกอบเข้าด้วยกันแล้วล่ะเห็นไหมคะ
เข้าไปเลย ความปลอดภัยต้องมาก่อนครับ
ใช่ครับ
อ๋อแล้วครับเออ
อ๋อ
ดีครับดีครับดี
ประกอบเข้าไป เชิญเลยครับ
โอ้ยผอ
ท่านผ
เชิญเลยครับ
ขึ้น
ออยู่ไหนอะท่านผ
มันจะ
อย่าอย่า
อเชิญครับ
ดีเหรอเดี๋ยว
เล่นตัว
ท่านผอเชิญ
ผมยังไม่ได้แต่งงานเลย
ไม่เป็นไรครับ
โอ้ยเราครับไม่เป็นไรครับ
คือ
โอ้ย
แข็งแรง
โอ้โหยังโสดอยู่เวิบเวิ
หน้าตาขนาดนี้ยังโสดเหรอ
ท่านผอระวัง
บอ้าโอ้
เล่นเป็นเด็กนะผอ
ย สุดยอด
สงสัยไวสุด
ไม่เคยเล่นมาก่อนเลยนะเนี่ยโอ้ขอบคุณมากเลยคุณโอคามูระ
สุดยอดเลยครับเก่งครับ เด็ก
จะอีกรอบไหมพี่จะอีกรอบ
หลังจากที่ได้กระดานลื่นเพื่อเอาใจเด็กๆเป็นที่เรียบร้อยและแล้วการทำงานในวันแรกก็เสร็จสิ้นลงแล้วล่ะค่ะ เรามาดูการทำงานในวันที่สองกันดีกว่านะคะ
อ๋อผอ.ยก
อ่าได้แม่ใช้ใหญ่เลย
ในวันนี้โอคามุระจะนำชิ้นส่วนต่างๆมาประกอบให้เรียบร้อย สิ่งแรกที่เขาคำนึงถึงก็คือความปลอดภัยของเด็กๆนั่นเองล่ะค่ะ เขาจะใช้ชิ้นส่วนที่ตัดไว้เป็นลิ่มสลักเสียบไว้เพื่อเพิ่มความแข็งแรง เราเริ่มจะเห็นความเป็นรูปเป็นร่างของ ยู เอฟ โอ ลำใหญ่แล้วนะคะ
ค่อยๆวางนะครับเอากดครับกดกดกด
ครับกด
กดลงไป
กดแล้วครับ
เบาๆครับเบา
พอเสร็จออกมาต้องเป็น ยู เอฟ โอ ลำใหญ่ที่เหมือนจริงมากๆเลย
เหมือน ยู เอฟ โอ ที่บินได้จริงๆนะคะเนี่ย
เด็กๆต้องตะลึงอย่างแน่นอน แหมผมได้มาเห็นวิธีการของเขายังตะลึงเลยนะเขาใช้วิธีการเดียวกับช่างไม้เลยล่ะดูไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วเป็นกระดาษ
และตอนนี้ผอ.คิโนชิตะก็จะขึ้นไปชม ยู เอฟ โอ ลำนี้แล้วค่ะ
ไปก่อนนะจ๊ะ
เชิญเลยค่ะเชิญเลย
ยังไม่ได้แต่งงานเลย
ไม่เป็นไร
ค่อยๆนะคะ
สุดยอด ยอดเยี่ยมกระเทียมเจียว
โอ้โห
ยัง
มีไฟยังมีไฟ
แหมมีที่นั่งของนักบินด้วยนะเนี่ยใครจะเชื่อว่าทำมาจากกระดาษ
อ๋อนี่เวอร์ซะไม่มีอ่ะ
ผอคะ
สุดยอด
ทางนี้ค่ะทางนี้
อวกาศเลยล่ะ
หน้าเหมือนนักบินอวกาศเลยแต่
แต่ว่าการทำงานยังไม่หมดลงเพียงแค่นี้ เราได้เชิญสุดยอดแชมเปี้ยนอีกท่านหนึ่งมาช่วยในภารกิจนี้ด้วยค่ะ
นั่นก็คือ
คุณซึจิโมโตะนักจัดไฟตกแต่งค่ะเชิญค่ะ
เดี๋ยวมาดูฝีมือแชมเปี้ยนไฟตกแต่งจอมเพี้ยนจะทำงานเข้าขากับราชาลังกระดาษแค่ไหนในช่วงหน้าจ้า
こちらは何に使うんですか
ทีวีแชมเปี้ยน